คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกท่านที่ชาวองเจนหายใจทุกท่านนะครับผมอยู่กับช่องน้องมหานุนะ วันนี้ก็กลับมาจัดกับเกมสาวถ้ำกันหน่อยแล้วกันเนาะกับอัตราการแตกวันนี้แล้วนะ วันที่ สิบห้านะยังอยู่ในช่วงสงกรานต์กันอยู่นะครับผม ก็ช่วงสงกรานต์เนี่ยก็น่าจะนึกถึงสาวๆนะก็เลยกลับมาหาสาวถ้ำกันหน่อยกันคิดถึงนู่นนะไม่ได้เล่นนานแล้วเนาะเกมนี้เมื่อวานเนี่ยแตกกับนางอำเภอไปโอ้โหเมื่อเมื่อวานก็สาวอีก หมื่นกว่าบาทด้วยนะ วันนี้เนี่ยก็เลยมีทุนมาเล่นกันหน่อยเนาะใครสนใจก็กลุ่มลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะฮะ มา วันนี้จัดกันมาที่ทุน เก้าพัน บาทนะครับผมก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ bet หนักไปเลยแล้วกัน bet สี่สิบนะ เริ่มหนักเริ่มแรงไปก่อน เออ เดี๋ยวหลังๆถ้ามันไม่แตกก็ค่อยเบาลงแล้วกัน นะ ตอนนี้เนี่ยอัดได้อัดไปก่อน เห็นเขาบอกสาวถ้ามาอยู่นะ อืม โป้งเข้ามา ขอหมื่นก่อนไว้ก่อน โบ๊ะเข้ามา หวายเชื่อมเข้ามาสองร้อยห้าสิบหกบาท โอ้ย scatter อุ้ย เปิดมา combo พันเลยเหรอ โอ้ย นี่แม่งไวนะเนี่ยน้องนะ นะ กดมือด้วยนะ มาแล้วนะ มันต้องซื้อฟรีเกมอ่ะเนาะเกมนี้น้องนะ มา เราเปิดเบาๆไปก่อน ห้าร้อยบาท มา เออ สวย <laughs> ปกติด้วยนะ สี่ตัว มา เออ มาแล้วเว้ย คอมโบ มาแล้วเว้ย มาแล้ววะ มาแล้วเว้ย แล้วมาแล้ววะ ไม่ได้หรอ <coughs> อืม <coughs> โอ้โห สวยเฮ้ย ซื้อไปห้าร้อยได้กลับมาเจ็ดร้อยห้าสิบหกก็กำไรสองร้อยเนาะสองร้อยห้าสิบกว่า ก็โอเคแล้วนะ <coughs> อืม <coughs> สวยอยู่สวยอยู่มา กดมือไปเรื่อยๆแล้วนะ โอ้โหเงียบมากทุกคนคอมโบ ยังไงฮะสวย เดี๋ยวผมอ่าเล่น bet ห้าสิบแล้วกันทุกคน bet ห้าสิบ auto สามสิบไป สามห้าสิบห้าพันห้าร้อยตอนนี้เนี่ยก็ ยัง ไม่ได้กำไรแล้วก็ยังไม่ได้ขาดทุนขนาดนั้นนะ <coughs> เฮ้ย free game เปล่า free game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  เรียบร้อย bet ห้าสิบอันนี้เข้าเองนู่นนะ เอาแล้วไง แม่ ไม่อยากจะโม้วันนี้นี่ตีกำลงกำไรนี่สัก ขอสักหมื่นแล้วกันนะขอสักหมื่นแบบหมื่นจริงๆเลยอะไม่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 ได้แบบรวมทุนเราแล้วนะ กำไรแบบหมื่นสดๆเลยอะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  โมตั้งเยอะ bet ห้าสิบอะไรวะเนี่ยเฮ้ย free game โอ้โหโนนะผมว่าจบที่สามร้อยแน่เลยวะ free game bet ห้าสิบจบที่สามร้อยแน่เลยว่ะ อุ้ยได้อยู่พันสอง อีกนิดนึงเออฮะสามร้อย ตรงเข้ามาเออสองพัน สามพันดิ กำไรก็ไม่ได้เยอะเลยนู่นนะ <coughs> ก็อยู่ที่สองพันสามร้อยห้าสิบกว่าบาทเนาะ อืม สองสามสี่ห้าโอ้โหเลขสวยนี่ว่า ผมเพิ่งสังเกตว่ามันเรียงเลขแล้วนะดูดิสองสามสี่ห้า <coughs> จุดศูนย์ศูนย์ เดี๋ยวผมจะซื้อ free game อีกทีก็น่าจะ bet สี่สิบแล้วนะอันนี้คือคือตั้งใจไว้จริงๆว่าจะซื้อ bet สี่สิบเนาะ อ่ะมา ขอแบบสวยๆเลยอ่ะ โหฟรีเกมแต่มันสองพันนะเนาะ bet ห้าสิบอะ คือกว่าจะเข้าแล้วนะเราเสียไปโอ้โหเป็นกี่พันนะกว่าจะเข้าอย่างเงี้ยแต่สองพันเนี้ยไม่คุ้มนะ ยังไงถ้าผมเปิดเทอร์โบจริงไหมทุกคนโอ้โหถึงว่าล่ะแม่งหน้ากระดานลงช้าช้า <coughs> ลืมเปิดเทอร์โบด้วยนะ <coughs> เออมันต้องอย่างนี้โอ้โห ภาพที่คุ้นเคยเมื่อกี้นี่คือ กว่าจะไหลมาแต่ละช่องแต่ละตัว เออไป <coughs> วิฟรีเกมโอ้ไม่ได้แน่ผมว่าอ่ะซื้อฟรีเกมหน่อยแล้วนะอย่างที่ พูดไว้เนาะว่าจะซื้อ bet สี่สิบแล้วนะทุกคนก็บอกว่าเอ้ยเมื่อไหร่ไอ้นี่มันจะซื้อสักทีวะ มันบอกจะซื้อเมื่อกี้แล้วมันมากดมืออะไรของมันเนี่ยอะไรเงี้ย <coughs> ก็ตอนนี้กำไรอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทแล้วนะ น่าจะซื้อไหวอยู่มา ยังไงก็กำไรตอนนี้ อืมเงียบ เลยตรงนะ <coughs> เงียบไปเลยว่ะ โอ้เรียบร้อย <coughs> ตรงนี้ผมว่าไม่รอดด้วย โอ้ยนี่ตัวเขียวนะเนี่ยโดนคูณสิบหกไปอย่างแพง อีกห้าร้อย <coughs> เพื่อน อีกห้าร้อยเออ กำไรอยู่เว้ยสองร้อยก็เอา สองร้อยกูก็เอา แล้วมันก็กำไรสองร้อยจริงๆแน่นอนนะ แล้วก็หยุดเลย กำไรสองร้อยหกสิบแปดบาท <coughs> ซื้อดีไหมหรือว่ากดมือก่อนผมกดมือก่อนแล้วกันผมกดมือด้วย bet สิบเนาะ โอ้บ้าเบะฟรีเกมรอบสุดท้ายจะเป็น bet ห้าสิบนะครับผม หรือว่าเอาเอา bet ร้อยเลยดีด้วยนะ วัดใจไปเลยไหมไหนๆก็ไหนๆแล้วนะมา ห้าพันบาทวันนี้นะครับผมน่าจะเป็นวันที่ผมจะซื้อฟรีเกมที่แพงที่สุดตั้งแต่ซื้อมาแล้วนะ และจะไม่ซื้ออีกแล้วนะนะซื้อไม่จะไม่ซื้อแบบนี้อีกแล้วนะ อ่ะห้าพันสุดท้ายเนาะมา <coughs> อ่ะสี่ตัวปกติพอได้ลุ้นอยู่แต่ถ้ามันมาห้าตัวเนี่ยผมไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกโฉลกกับการที่อ่า scatter มาห้าตัวสักเท่าไหร่ <coughs> คือสมมุติถ้าถ้ามันมาตามปกติอย่างเงี้ยอันนี้เรายังพอได้ลุ้นแต่ถ้ามันมาเกินเนี่ยผมเป็นคนที่ ไม่เจอ scatter พวกตัวแถมเนี่ยพอมันแถมมาปุ๊บเนี่ยรอบไหนเนี่ยไม่เคยแตกดีเลยนะ <coughs> ไม่เคยได้ combo ดีๆถึงหมุนมันจะเพิ่มให้เราก็เหอะนะถึงหมุนจะเยอะกว่าอะไรเงี้ย แต่พอมาดูจริงๆอ้าว combo combo มันไปไหนหมดวะ เหมือนตอนนี้เลยเหมือนตอนนี้เลย เรียบร้อยโอเคทำใจไว้แล้วนะ ก็ เรียบร้อย เรียบร้อยจริงๆแม่งเอ้ย ซื้อไปห้าพันจ่ายหกร้อย อ่ะพอแล้วนะ วันนี้ถือว่ามาเล่นแบบ เอามันละกันก็ โอ้ยซื้อไป bet ร้อยก็ถือว่าลุ้นมากๆแล้วนะถ้าแตกหนักก็คือหนักเลยแต่ถ้าไม่แตกก็ก็อย่างที่คุณเห็นตอนนี้แล้วนะก็คือไม่แตกนะ หกร้อยกว่าบาทนี่ไม่นับว่าแตกหรอกเศษเสี้ยวแล้วนะเราซื้อไปตั้งห้าพันเนาะ ก็ โดยรวมสรุปวันนี้ ขาดทุนไปประมาณพันกว่าบาทก็ถือว่าโอเคอยู่นะถือว่าโอเคอยู่ยังยังไม่ได้เล่นแบบ เวอร์วังอลังการมากยังไงก็เดี๋ยวไว้มาจัดกันวันพรุ่งนี้อีกทีแล้วกันเนาะถ้าใครสนใจเข้าดูกลุ่มลิงก์ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม